Open up. U O P E N. Hit you on B B M. We should be closer than friends.
อ่ะต่อไปนะคะมีโจทย์อีกแบบหนึ่งนะคะเป็นการหาผลบวกรูปแบบพิเศษนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้ากรณีที่เราเจอโจทย์ที่มันมีตัวเลขตัวเลขเรียงกันนะคะตัวเลขเรียงกันแล้วมันบวกกันไปเรื่อยๆอย่างเช่น สิบเอ็ดบวกสิบสองบวกสิบสามบวกสิบสี่บวกสิบห้าบวกสิบหกบวกสิบเจ็ดบวกสิบแปดบวกสิบเก้าบวกยี่สิบอย่างเงี้ยให้น้องลองจับคู่นะคะจับคู่อันแรกกับอันสุดท้ายนะ อันแรกกับอันสุดท้ายได้ สิบเอ็ดบวกยี่สิบได้ สามสิบเอ็ดอ่ะ สิบสองบวกสิบเก้าได้เท่าไหร่ ก็ได้สามสิบเอ็ดใช่ไหมคะสิบสามบวกสิบแปดได้เท่าไหร่ก็ได้สามสิบเอ็ดใช่ไหมคะสิบสี่บวกสิบเจ็ดก็ได้สามสิบเอ็ดและสิบห้าบวกสิบหกก็ได้สามสิบเอ็ดแล้วน้องก็นำทุกตัวมาคูณกันนะคะหนึ่ง สองอันนี้มันมีกี่กี่ตัวล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้องก็สามสิบเอ็ดมาคูณห้าโดยที่น้องไม่ต้องบวกเรียงเรียงกันไปนะคะน้องก็สามสิบเอ็ดมาคูณห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้าคำตอบก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้านั่นเองเราไม่จำเป็นต้องเอาสิบสองมาบวกสิบเอ้ยโทษไม่จำเป็นต้องเอาสิบเอ็ดมาบวกสิบสอง สิบสองบวกสิบสาม สิบสามบวกสิบสี่เงี้ยไปเรื่อยๆนะเราใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือกรณีที่มันบวกเลขแบบเยอะมากจนเขาแบบเออไม่สามารถที่จะแบบเขียนได้หมดนะคะก็ใช้หลักการเหมือนกันนะคะก็คือเอาตัวแรกกับตัวสุดท้ายมาบวกกัน อย่างเช่นนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะแล้วก็เก้าสิบเก้าบวกห้าสิบสองได้เท่าไหร่ ก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดไปเรื่อยๆนะคะคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีกี่ตัวนะคะ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยก็มีกี่ตัวก็ต้องมีห้าสิบตัวใช่ไหมคะเพราะว่าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านับไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยเนี่ยมันมีทั้งหมดห้าสิบตัว ครึ่งหนึ่งอ่ะมันก็จะเท่ากับยี่สิบห้าใช่ไหมคะยี่สิบห้าก็คือจำนวนคู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแต่ละคู่มันมีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดน้องก็ยี่สิบห้าคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดได้เลยนะคะ พอเข้าใจไหม ยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะก็จะได้เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะ วิธีการก็คือน้องเอาตัวแรกบวกตัวสุดท้ายมันได้เท่าไหร่แล้วลองบวกไปเรื่อยๆแล้วเลขมันคงที่แล้วน้องก็หาดูว่ามันมีทั้งหมดกี่คู่ก็คือ ตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยอ่ะมันมีห้าสิบตัวใช่ไหมห้าสิบตัวเลขที่บวกกัน ครึ่งหนึ่งก็คือหมายถึงว่ามันมีทั้งหมดห้าสิบตัวก็ต้องยี่สิบห้าคู่ใช่ไหมคะพอยี่สิบห้าคู่น้องคู่หนึ่งมันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดน้องก็ยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดน้องก็จะได้คำตอบเป็น สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า โดยที่น้องไม่ต้องเอาห้าสิบเอ็ดมาบวกห้าสิบสองไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเสียเวลานะคะ ต่อไปนะคะ หลักการบวกลบคูณหารละคนนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าในโจทย์หนึ่งข้อมีทั้งบวกลบคูณหารเราจะทำยังไงนะคะ กรณีที่ไม่มีวงเล็บนะคะ เราจะใช้หลักการนะคะ ก็คือ หนึ่ง ถ้ามีเลขยกกำลังให้ทำเป็นลำดับแรกจากซ้ายไปขวานะคะ สอง ถ้ามีการคูณหรือการหารให้ทำ คูณหารก่อน จากซ้ายไปขวาเหมือนกันนะคะ แล้วค่อยทำบวกลบ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะ หลักการก็คือต้องทำเลขยกกำลังให้เสร็จก่อน สอง คือทำคูณหารให้เสร็จ สาม คือทำบวกลบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อแรกนะคะ เราก็มาดูกัน ลบแปดนะคะ บวกสองกำลังสี่ลบสามคูณสิบหารหกนะ อ่ะ อย่างนี้มันไม่มีวงเล็บให้เราใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องทำเลขยกกำลังก่อนนะคะ สองกำลังสี่ได้เท่าไหร่ สอง สอง สี่นะคะ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหก เพราะฉะนั้นสองกำลังสี่ก็ได้สิบหกนะคะ บวกกับลบแปดนะ ลบสามคูณสิบหารหกนะคะ ให้ถ้าเวลามีคูณกับหารเนี่ย น้องให้ให้น้องเอาคูณก่อนนะคะ ก็เป็นสามคูณสิบได้เท่าไหร่ ได้สามสิบใช่ไหมคะ หารหกก็เหลือห้า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะกลายเป็นสิบหก ลบแปดบวกสิบหกลบห้านะคะ ตรงก้อนนี้ให้ทำคูณก่อนแล้วก็ค่อยทำหารนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายละ ลบแปดบวกสิบหกได้เท่าไหร่ ก็ได้แปดใช่ไหมคะ แปดลบห้าก็เหลือสาม เพราะฉะนั้นคำตอบก็เท่ากับสามนั่นเองนะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ยี่สิบลบสิบสองหารแปด หารลบแปดนะคะ คูณสี่ลบสามนะคะ จะได้ยังไงนะ ให้น้องทำคูณกับหารก่อนนะคะ แล้วค่อยทำบวกลบใช่ไหม ทำคูณก่อนเนาะ ลบแปด ลบแปดคูณสี่ได้เท่าไหร่ ก็ได้ลบสามสิบสองใช่ไหมคะ ลบสามสิบสอง เอาสิบสองเนี่ยหาร ลบแปดหารลบ ยี่สิบ ลบสาม น้องก็เอา สิบสองหารลบสามสิบสองนะคะ สิบสองหารสามสิบสองน้องก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสาม ใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ น้องก็เอายี่สิบมาลบ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ลบสามได้เท่าไหร่ ยี่สิบลบสามก็เหลือสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบกับ ศูนย์จุดสาม น้องก็จะได้คำตอบเป็น สิบหกจุดเจ็ด นั่นเองนะคะเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นหลักการ แต่ว่าส่วนใหญ่อะโจทย์มันจะต้องให้วงเล็บมาอยู่แล้วแหละ แต่กรณีที่แบบมันเรียงเรียงกันอะเราทำยังไงเนี่ย น้องก็ต้องทำแบบนี้นะ